สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องช่างทอมซ่อมมือถือนะครับวันนี้ผมจะมาทำการ เ, เปลี่ยนนะครับเลนกล้อง หลังนะครับของตัว Samsung เอส สิบ Lite นะครับมาดูเลยนะครับว่าผมจะทำการ แกะยังไงนะครับตัวนี้แตกมาอยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อตัวเลนกล้องมานะครับมันจะเป็นกาวสองหน้านะครับค่อยๆแกะมันออกนะครับถ้ามันเหนียวหรือมันไม่แตกนะครับกระเทาะให้แตก แล้วก็ ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เป่าด้วยไฟอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับค่อยๆเป่าห่างๆนะครับให้มันแค่กาวละลาย นะครับ แนะนำนะครับข้อควรระวังนะครับในการแกะตัวนี้ให้ใส่แว่นตาหรือใช้มือบังนะครับในการแกะ นะครับแต่ผมแนะนำให้ใส่แว่นตานะครับเพราะว่า <coughs> แกะแล้วเนี่ย ตัวกล้องมันจะแตกครับเลนกล้องมันจะแตกแล้วกระเด็นนะครับขึ้นเนี่ย เนี่ยลองงัดนะครับ แปะขึ้นเลยครับงัดแตกเลย นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับมันกระเด็นเป็นเศษมันจะเข้าตาเราได้นะครับ โอเคค่อยๆงัดนะครับ โอเคครับเพื่อเรางัดออกเรียบร้อยนะครับก็ทำความสะอาดครับใช้แปรงนะครับปัดเศษต่างๆนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัว กล้องนะครับ ค่อยๆแซะเศษกาวเก่านะครับออกนะครับให้เอี่ยม นะครับแล้วก็ทำการทากาวหรือถ้าเป็นเลนกล้องที่เราซื้อมาแล้วมันมีตัวเทปกาวสองหน้าอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำการ แปะลงไปได้เลยนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ทำการลงกาวครับ เอาตัวเลนกล้องครับ
มันเลิกกันมันทะเลาะกันอะไรกันไปมั่วหมด
มาวางให้เรียบร้อยนะครับ ตอนลงกาวเราก็เราให้วางๆห่างตัวกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอกดแล้วกาวมันจะ
เรื่องหินเรื่องควยมวยคู่เอกอะ
ปิ้นมาหาเลนกล้องได้ โอเค ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดนะครับ มันใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงมันก็จะแห้งติดสนิทนะครับ อ่า เห็นไหมครับ กล้องหลังใช้งานได้ดีปกติ เป็นอันว่าส่งงานลูกค้าได้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ